ทำอะไรเนี่ย
มาเลยหมดออกก่อน กะเพราค่ะ
ผัดกะเพราอะไรคะ
หมูสับ
หมูสับ ขั้นตอนการทำนะคะเบนนี่จะใส่น้ำมันก่อนเนาะ ร้อนหรือยังคะน้ำมัน
ไม่รู้ค่ะ
จับดูสิคะ <laughs> กระเทียมกับพริกอยู่ไหนคะ
ครู
เอามาใส่เลยค่ะเบนนี่ <laughs> โอเคค่ะเบนนี่ เออ เตรียมเนื้อเลยค่ะ
อุ้ย
นี่แม่ครัวคนสวย
หมูอย่างนี้
ต้องเอาหมูมาก่อน
เอาซอสลงก่อนครับ
ไม่ใช่ต้องให้หมูสุกก่อนลูก
แล้ว
ต้องให้หมูให้เนื้อสุกก่อน
อุ้ยแกพูด
เร็วๆจะไหม้แล้วเนี่ยเบนนี่จะทำไหม้แล้วเนี่ย
โอ้เป็นไงวะ ไอเบน
เบนเบน ไอเบนอันนี้นะมันสิไหม้
สมัยก่อนเร็วๆ เฮ็ดตีละเป็นเนียน ใส่ได้ลูกพวก
หมูสับ โอเค โอ้โห
เอาหัวจ้ะ
โอ้โห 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 ลีลา โอ้โห ใบกะเพราเด็ดหรือยังคะ
ไม่ไหวกับพ่อว่าแม่ ว้าย
<laughs>
โอ้
เนี่ยนั่นนั่นไฟแห้งล่ะ
เทคโนโลยี ดูทุกตัวบริกินสิ
เทคโนโลยี เทคโนโลยี ไหนให้ดูหน่อย ไว้ล้างผัก
หาคุณเนี่ย
เกิดเกิดเกิด
โอ
เด็ดใบ้กะเพราเด้อ เบนนี่ไม่เอาเลยเหรอ
ลูกกลัว ลูกกลัว ไปยิงไปยิงเอามา อยู่เบื่อไปยิงเหรอใจไปไม่จีมา
ซื้อยัง
ผู้ใดนี่สอบก่อนสอบก่อน
ให้ซุ่มได้ก่อน
บอกผู้บอก
อันฝากซื้อเป๊ปซี่เนี่ย
กูจะบอกผู้บอกมึงตกทุกอย่างกูจะบอกมึงตกแก้ออกแก้ออก เดี๋ยวมันเหลือตัวเดียวมันเดี๋ยว ขยี้ขยี้กันครับเลย
เออขยี้
ใส่มันยังหรอ
เดี๋ยวเอาเงินก่อน
มา
เดี๋ยวรอก่อน
เอากระเพรา มาพี่ ขอยืมแก้วหน่อย
แก้วอะไร
ไม่มี เอาอันนึงนะ
แป๊บหนึ่ง
อ๋อเนี่ยทุกหลังพักหมดละ
เถบ่
เนี่ยผมได้เห็นป่ะ เขาเห็นยัง เอาดีๆเอาดีๆความดีเลย
กะเพรา
เอามึงกูเลย
อะไรนะหมูสับ
ไม่รู้ได้ยังไงวะ เอามาเฮ็ดเอา
เอาเบนนี่เอา
เอา
จับดีๆเลยมันสิรุดเด้อ
เดี๋ยวกูวอนที่หายจับ
เอามือแย่ก่อน
อู้จะแก่เลยเจ้า
เร็วมันสิมา
มาคนเด้อ มาคนเด้อ
ไม่ละเรียบร้อย
เอาหมูให้สุกเด้อ มันไขหูดับเด้
โอ้จะแก่ไปยัง
มันหอน
หอนก็อดเอา อุ้ย ตัวกับมันก็กินเขา
แต่สุกก็ลองครับ
เดี๋ยวไปดูปิ้งปลาก่อนนะเธอ
ครับผม
ไหม้แล้วบ่ปิ้งปลา
กรรมการมาแล้ว
กรรมการชิมมาแล้ว
พริกบงบัว
พลิกบ่อยๆ เด้อ
พริก พริกแซ่พริก
กูยังไม่ได้พริกเลยนะ
พริกแล้ว
เดี๋ยว พริกจ้ะ พริก ใครก็ได้พริกหน่อย
เอาลบก็พลิกได้นี่ เดี๋ยวปลาหล่นเหรอ อย่าหล่นนะ อย่าหล่นนะ อึบ เหล็กปิ้งไผนี่
เดี๋ยวปลาหลุด
เหล็กปิ้งไผคือเป็นแต่ปลาหลุดแท้
เสียวปลาหลุดจัดเลยเมื่อกี้
คนหน่อย เล็กปิ้งหน่อย คนหน่อย
พลิกบ่อยๆ เด้อ
กูบอกมาแล้ว
มาแล้ว
ถ้าไปถ้ามาเลยนะ
ใส่น้ำบ่
มึงมาลูก
โอ้โห
มันบ่เที่ยงเลยนะตอนนี้ เอาไปเผากัน
มีหอมบ่ หอมหัวใหญ่ใส่บ่
มีครับ ผมรู้มา
บ่
มันเบิดก่อน
เบนนี่ เธอห่อข้าวเหนียวหรือข้าวสวย ข้าวหุง ข้าวสวย
ผมเอามาเป็นกล่องเลยดิคุณ
เออ
ขวดปะ เอา กลางขวดปะล่ะ ตั้งสิละมันหลุมใส่
ลูกผู้ชาย
สวยมาก
มันหอนอยู่บ่
หอนนะครับคุณ คุณนะครับ
โอ้ย เต้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เยินใจ โอ้ย โอ้โห เรากินน้ำก็ยิบเอา
ต้องได้ 10 แน่นอนเลยกลุ่มนี้
มันตีความแล้ว โอ้
ใส่น้ำบ่ใส่น้ำบ่ มีน้ำเปล่าบ่ มันจังสิได้ซดน้ำบ่หรือเจ้ามักแบบแห้งๆเออ
ยังก็ได้
แล้วแต่ได้เบิด
เราหามาเจสิ เปิดนะเปิดนะ ใส่ที่ไหนก่อน
เริ่มปรุงได้เลยเด้ออ๋อนิว อย่าใส่ซอสเบิดคือตอนนั้นเด้ มันเค็มเด้
ผมเตรียมมาทำ
อ๋อเออเออโอเค
ใส่